รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
What when who where why จะทำอะไรยังไงที่ไหนเมื่อไรขอบฟ้ากว้างอยากสักแค่ไหน ให้เธอกับฉันก้าวไปพร้อมกัน
ช่วงคูอัปเดตวันนี้ เรามีนวัตกรรมที่น่าสนใจ ซึ่งทางกรมวิทยาศาสตร์บริการได้ร่วมมือกับหลายหน่วยงานคิดค้นและพัฒนาขึ้นมา นั่นก็คือลู่ลานกรีฑาจากวัสดุยางสังเคราะห์และยางธรรมชาติค่ะ
ประเทศไทยเนี่ยมีการส่งออกยางนะครับเป็นจำนวนมาก ซึ่งอันนี้เองเนี่ยก็เป็นจุดเริ่มต้นทำให้กรมวิทยาศาสตร์บริการมองเห็นว่าเราน่าจะมีศูนย์เชี่ยวชาญด้านยาง โดยที่จะต้องเน้นในเรื่องการทดสอบการพัฒนา แล้วก็การวิจัยนะครับที่จะนำยางธรรมชาติมาใช้ประโยชน์ในการทำให้เกิดผลผลิตที่มีคุณค่า สามารถส่งขายไปยังต่างประเทศได้ ห้าหก ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับกรมวิทยาศาสตร์บริการเนี่ยก็ได้มีการร่วมมือนะครับไปทำงานวิจัยร่วมกับทางการกีฬาแห่งประเทศไทย ที่จะพัฒนาเรื่องของลู่ลานกีฬา เพราะอย่างมองเห็นว่าลู่ลานกีฬาเนี่ยมีการนำเข้านะครับผลิตภัณฑ์ยางจากต่างประเทศ ก็มองว่าน่าจะมีการพัฒนายางธรรมชาติในประเทศไทยได้เราก็ได้มีการพัฒนาจนกระทั่งได้ครบคุณสมบัติตามที่สหพันธ์การกีฬานานาชาติเนี่ยได้กำหนด ปัจจุบันนี้ เราก็ได้มีการจดสิทธิบัตรร่วมกับทางการกีฬาแห่งประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งทางการกีฬาแห่งประเทศไทยก็ จะนำไปใช้ประโยชน์ในการพัฒนาลู่ลานกีฬาในต่างจังหวัดนะครับในพื้นที่ต่างๆนะฮะให้โดยใช้เทคโนโลยีที่เกิดขึ้นร่วมกัน แล้วเราก็มีตัวอย่างของตัว อิฐบล็อกตัวหนอนนะครับที่ทำจากยางธรรมชาติ ยางสำหรับนะครับบล็อกกันถนนผลิตภัณฑ์นะฮะป้องกันรังสีนิวตรอนนะครับที่จะนำไปใช้ในโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ซึ่งเราก็ได้ทำงานร่วมกับทางสถาบันวิจัยเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาตินะครับอันนี้ก็จะมีการทำงานที่อย่างต่อเนื่องว่าอยากจะให้ ผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะครับนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง ผมก็เชื่อมั่นว่าความสามารถของนักวิทยาศาสตร์ของประเทศไทย โดยเฉพาะจากกรมวิทยาศาสตร์บริการเนี่ย ก็น่าจะมีส่วนทำให้สังคมไทยเนี่ยนะครับมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
นอกจากนี้ยังมีนวัตกรรมที่น่าสนใจอีกมากมาย หากเพื่อนๆสนใจสามารถเข้าไปค้นคว้าข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอส เอส ดอท จี โอ ดอท ที เอช ได้เลยค่ะ สำหรับอาทิตย์หน้าอย่าลืมติดตามชมรายการทีวีไกด์รายการเด็ดๆโดนๆทันสมัยเอาใจคนอินเทรนด์
ทีวีไก ทุกเย็นวันอาทิตย์เวลา ห้าโมงห้าสิบนาทีทางททบห้าแห่งนี้ครับ วันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อน สวัสดีครับมิล่า